ปวงประชาแซ่ซ้องสรรเสริญ ขอจงทรงพระเจริญทุกสมัย ยามประชาทุกยากจากโรคภัย ทรงห่วงใยในทุกทางอย่างอาทร ยี่สิบแปด กรกฎาคมประนมหัตถ์ น้อมมนัสเทิดภูมิอดิศร ชนมายุยิ่งยืนนานนิรันดร ถวายพระพรพักมั่นคง ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรวัฒน์ชมพูพงศ์รองประธานกรรมการบริหาร และคณะกรรมการมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์